สวัสดีครับ พี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน วันนี้ผมดีใจมากครับ ที่เราจะได้เรียนรู้เรื่องพระเยซูผู้ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตตอนที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ในพระกิตติคุณยอห์นบทที่ หก ข้อ ยี่สิบสองถึงสี่สิบ ครับ ขอเชิญอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงเป็นแหล่งพระพร ขอบคุณพระองค์ที่ได้ประทานพระเยซูผู้ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้พบกับความอิ่มเอมเปรมปรีที่ยั่งยืนในพระเยซู กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน จิมแครีกล่าวไว้ว่า ผมคิดว่าทุกคนควรร่ำรวยและมีชื่อเสียง พร้อมทั้งทำทุกสิ่งที่พวกเขาเคยฝันไว้ เพื่อพวกเขาจะได้เข้าใจว่านั่นไม่ใช่คำตอบ ผมประทับใจในคำกล่าวนี้ครับ เพราะช่วยเตือนสติและเชื่อมโยงไปยังความจริงที่ว่ามนุษย์มีความต้องการที่ไม่มีวันสิ้นสุด กล่าวคือเมื่อพวกเขาได้รับการตอบสนองในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ต้องการแล้ว พวกเขาก็ต้องการสิ่งใหม่ต่อไปเรื่อยๆ พวกเขาไม่เคยพบกับความอิ่มใจสักที จนกว่าพวกเขาจะหันมาพึ่งพาพระเยซู ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้ค้นพบคำตอบสำหรับความอิ่มใจ ในขณะที่ผู้คนกำลังค้นหาคำตอบนั้น วันนี้เราจะเจาะลึกเรื่องความอิ่มใจที่เที่ยงแท้และยั่งยืนในพระเยซู ผู้ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตที่พระเจ้าประทานแก่เราครับ บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็นสามส่วน ได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง การแสวงหาอาหารฝ่ายโลก ส่วนที่สอง ความต้องการพระเยซู และส่วนที่สาม ความอิ่มใจในพระเยซู ข้อความสำคัญคือ พระเยซูทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตที่ให้ความอิ่มใจอันยั่งยืน ส่วนที่หนึ่ง การแสวงหาอาหารฝ่ายโลก ประเด็นที่หนึ่งคือ ฝูงชนที่หิวโหยและอยากรู้อยากเห็น ในบทเรียนที่แล้ว พระเยซูทรงเลี้ยงอาหารคน ห้าพัน คนบนเนินเขาริมทะเลกาลิลี จากนั้นพระองค์ก็ทรงดำเนินบนน้ำท่ามกลางพายุ และทรงพาเหล่าสาวกไปถึงฝั่ง แล้วตัดฉากกลับมาที่ประชาชนกลุ่มเดิม วันรุ่งขึ้นประชาชนที่อยู่อีกฟากเห็นว่าพระเยซูกับเหล่าสาวกไม่ได้อยู่ที่นั่น จึงลงเรือมายังเมืองคาเปอรนาอุมเพื่อตามหาพระเยซู เมื่อประชาชนพบพระองค์ที่อีกฟากของทะเลสาบ ก็ทูลถามพระองค์ว่า รับบี ท่านมาถึงที่นี่เมื่อใด หากมองผิวเผินเราอาจคิดว่าประชาชนกลุ่มนี้ตามหาพระเยซูเพื่อที่จะเรียนรู้บางอย่างจากพระองค์ เพราะพวกเขาเรียกพระองค์ว่ารับบี ซึ่งแปลว่าอาจารย์ อย่างไรก็ตาม พระเยซูทรงทราบถึงจิตใจและแรงจูงใจของพวกเขาเป็นอย่างดีว่า พวกเขาตามหาพระองค์ด้วยจุดประสงค์อะไร พระเยซูตรัสตอบว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า พวกท่านตามหาเราไม่ใช่เพราะเห็นหมายสำคัญ แต่เพราะได้กินขนมปังจนอิ่ม ประเด็นที่สองคือการเปลี่ยนทิศทางของความหิวโหย แทนที่พระเยซูจะขุ่นเคืองพระทัยหรือทรงละจากประชาชนกลุ่มนี้ไป เพราะพวกเขามีแรงจูงใจที่ผิด พระองค์กลับทรงเลือกที่จะสำแดงพระคุณโดยการสอนพวกเขาว่า อย่าขวนขวายหาอาหารที่เน่าเสียได้ แต่จงหาอาหารที่คงอยู่ถึงชีวิตนิรันดร์ ซึ่งบุตรมนุษย์จะให้แก่ท่าน พระเจ้าพระบิดาทรงประทับตรารับรองบุตรมนุษย์แล้ว แน่นอนว่าอาหารเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการบำรุงเลี้ยงร่างกายของมนุษย์ แต่การมุ่งที่จะขวนขวายหาอาหารนั้นไม่มีวันให้ความอิ่มใจที่แท้จริงได้ เพราะการขวนขวายหาสิ่งที่เน่าเสียได้ จะให้เพียงแค่ความอิ่มใจแบบชั่วคราวเท่านั้น ด้วยเหตุนี้พระเยซูจึงทรงเสนอทางเลือกใหม่ให้พวกเขา คืออาหารที่คงอยู่ถึงชีวิตนิรันดร์ ซึ่งจะนำการบำรุงเลี้ยง ความเพียงพอ และความอิ่มใจมาสู่จิตใจของพวกเขาในเวลานั้นและตลอดไป หลักการที่หนึ่ง การแสวงหาพระเยซูเป็นสิ่งเดียวที่จะให้ความอิ่มใจชั่วนิรันดร์ หากเรายิ่งแสวงหาพระเยซูมากเท่าไร เราก็ยิ่งเข้าใกล้ความอิ่มใจมากเท่านั้น ขอให้คุณลองสำรวจตนเองดูว่า คุณแสวงหาพระเยซูด้วยจุดประสงค์อะไร คุณคาดหวังให้พระเยซูทรงช่วยกู้สถานการณ์ ประทานพระพรมากมาย ขจัดเรื่องร้ายออกไปจากชีวิตใช่ไหม หรือคาดหวังให้พระเยซูทรงเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของคุณเสียใหม่ แล้วทรงนำคุณไปพบกับความอิ่มเอมเปรมปรีที่ยั่งยืนครับ ผู้คนมากมายมัวแต่ขวนขวายหาอาหารที่เน่าเสียได้ ซึ่งอาจหมายถึงสิ่งของฝ่ายโลก หรือการประสบความสำเร็จอย่างงดงามฝ่ายร่างกาย แต่สุดท้ายพวกเขากลับพบว่าตนเองประสบความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงฝ่ายจิตวิญญาณ อย่างไรก็ตาม พระเยซูทรงเชิญชวนให้มนุษย์ทุกคนเลิกแสวงหาสิ่งที่ชั่วคราวในโลกนี้ และหันมาแสวงหาสิ่งที่นิรันดร์ในพระองค์ เพื่อได้รับสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าและยั่งยืนกว่า คืออาหารที่คงอยู่ถึงชีวิตนิรันดร์และความอิ่มใจชั่วนิรันดร์ เวลานี้หากมีใครที่ยังลังเลใจหรือไม่ได้ตอบรับคำเชิญชวนของพระเยซูอยู่แล้วก็ ขอให้ท่านมั่นใจและตอบรับคำเชิญชวนของพระองค์นะครับ ส่วนที่สอง ความต้องการพระเยซู ประเด็นที่หนึ่งคือการถามและการตอบ แล้วพวกเขาทูลถามพระองค์ว่า พวกเราต้องทำประการใดเพื่อจะทำงานที่พระเจ้าทรงประสงค์ พระเยซูตรัสตอบว่า งานของพระเจ้าคือจงเชื่อในผู้ที่พระองค์ทรงส่งมา ประชาชนต้องการทราบว่าพวกเขาต้องทำอย่างไรจึงจะได้อาหารที่คงอยู่ถึงชีวิตนิรันดร์เพื่อพวกเขาจะได้ทำสิ่งนั้น แต่พระเยซูกลับประทานคำตอบที่พวกเขาไม่ได้คาดไว้ เพราะงานที่พวกเขาต้องทำคือการมีความเชื่อที่ต่อเนื่องและเติบโตขึ้นในพระองค์ พระเจ้าไม่ได้ทรงแสวงหาการงานใดๆของพวกเขา แต่พระองค์ทรงแสวงหาความเชื่อและความวางใจในพระบุคคลของพระเยซู ความรอดและชีวิตนิรันดร์ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทำงานเพื่อจะได้มา แต่เป็นของขวัญที่เราจะได้รับโดยพระคุณเพราะความเชื่อในพระเยซูพระบุตรของพระเจ้า ผู้ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตที่พระเจ้าประทาน ประเด็นที่สอง การเจรจาต่อรอง ในขณะที่ประชาชนกำลังพิจารณาถึงคำเชิญชวนให้เชื่อในพระเยซู ความอยากรู้อยากเห็นของพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนเป็นการเจรจาต่อรอง ดังนั้นพวกเขาจึงทูลถามพระองค์ว่า ท่านจะให้หมายสำคัญอะไร เพื่อเราจะได้เห็นและเชื่อท่าน ท่านจะทำอะไรบ้าง บรรพบุรุษของเราได้กินมานาในถิ่นกันดารตามที่มีเขียนไว้ว่า พระองค์ประทานอาหารจากสวรรค์ให้พวกเขารับประทาน พวกเขาเหมือนจะยังขวนขวายหาอาหารอยู่ พวกเขาจึงต้องการให้พระเยซูทรงเลี้ยงอาหาร เพื่อพิสูจน์พระองค์เองให้พวกเขาเห็น พระเยซูทรงทราบถึงแรงจูงใจของพวกเขา และทรงสำแดงพระคุณโดยการสอนพวกเขาต่อ พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ไม่ใช่โมเสสที่ให้อาหารจากสวรรค์นั้นแก่ท่าน แต่เป็นพระบิดาของเราที่ประทานอาหารแท้จากสวรรค์แก่ท่าน เพราะอาหารจากพระเจ้าคือผู้ที่ลงมาจากสวรรค์และให้ชีวิตแก่โลก พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อสามสำแดงแก่เราว่า พระเจ้าทรงเลี้ยงดูชาวอิสราเอลด้วยมานา เพื่อทรงสอนพวกเขาว่า มนุษย์ไม่อาจดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียว แต่ดำรงชีวิตด้วยทุกถ้อยคำจากพระโอษฐ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าประทานมานาเพื่อชาวอิสราเอลจะได้เรียนรู้ถึงความต้องการพระเจ้า แล้วหันมาพึ่งพาพระองค์ฉันใด พระเยซูก็ประทานอาหารเพื่อประชาชนกลุ่มนี้จะได้เรียนรู้ถึงความต้องการพระเยซู แล้วหันมาเชื่อวางใจในพระองค์ฉันนั้น พระเจ้าประทานมานาเพื่อทรงเตรียมชาวอิสราเอลให้พร้อมสำหรับการต้อนรับพระเยซูผู้ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิต ประเด็นที่สาม พระสัญญา แล้วพระเยซูประกาศว่า เราเป็นอาหารแห่งชีวิต ผู้ที่มาหาเราจะไม่มีวันหิวโหย และผู้ที่เชื่อในเราจะไม่มีวันกระหายอีกเลย แต่ตามที่เราได้บอกท่านไว้แล้ว ท่านได้เห็นเราแต่ก็ยังไม่เชื่อ ในขณะที่ประชาชนยังคงจดจ่ออยู่ที่อาหารฝ่ายโลก พระเยซูก็ทรงประกาศอย่างชัดแจ้งว่า พระองค์ทรงเป็นอาหารจากสวรรค์อย่างแท้จริง พระองค์เสด็จมาจากพระเจ้าและทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้ประทานชีวิตแก่โลกนี้ พระองค์ทรงเป็นคำตอบสำหรับชีวิตที่ว่างเปล่า พระองค์ทรงทำให้จิตใจที่ไขว่คว้าหาสิ่งใดๆในโลกนี้ได้พบกับความอิ่มใจที่แท้จริง พระเยซูไม่ได้ทรงสัญญาว่าถ้าเราเชื่อในพระองค์แล้ว เราจะมีทุกสิ่งที่เราต้องการ แต่พระองค์ทรงสัญญาว่าถ้าเราเชื่อในพระองค์แล้ว เราจะมีกำลังฝ่ายจิตวิญญาณ ซึ่งจำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตต่อไป และจำเป็นสำหรับการทำงานที่พระองค์ทรงมอบหมายให้เราทำจนสำเร็จ หลักการที่สอง การรับประทานพระเยซูให้กำลังฝ่ายจิตวิญญาณในการทำภารกิจที่พระองค์ทรงมอบหมายให้สำเร็จ หากเรายิ่งรับประทานพระเยซูมากเท่าไร เราก็ยิ่งเพิ่มกำลังให้จิตใจเรามากเท่านั้น ขอให้คุณลองสำรวจตนเองดูว่า คุณกำลังรับประทานอาหารฝ่ายจิตวิญญาณประเภทใดอยู่ คุณกำลังรับประทานการยกย่อง การยอมรับ หรือการได้เป็นที่รักของผู้คนหรือไม่ครับ อาหารขยะฝ่ายร่างกายส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายฉันใด อาหารขยะฝ่ายจิตวิญญาณก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตวิญญาณฉันนั้น ด้วยเหตุนี้คุณจึงควรใส่ใจในการเลือกที่จะรับประทานอาหารฝ่ายจิตวิญญาณ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการให้จิตวิญญาณของคุณเจริญเติบโตเต็มที่อย่างมีคุณภาพ พระเยซูทรงเชิญชวนให้มนุษย์ทุกคนมาที่โต๊ะอาหารและรับประทานพระองค์ เพื่อเพิ่มกำลังให้จิตวิญญาณ และมีเรี่ยวแรงในการทำภารกิจที่พระองค์ทรงมอบหมายให้สำเร็จ เวลานี้หากมีใครที่ยังหิวโหยและกระหายฝ่ายจิตวิญญาณอยู่แล้วก็ ขอให้ท่านมารับประทานพระเยซูผู้ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตนะครับ ส่วนที่สาม ความอิ่มใจในพระเยซู ประเด็นที่หนึ่งคือ ความมั่นคงปลอดภัยของผู้เชื่อ คนทั้งปวงที่พระบิดาประทานแก่เราจะมาหาเรา และผู้ที่มาหาเรา เราก็จะไม่มีวันขับไล่เขาไป เพราะเราได้ลงมาจากสวรรค์มิใช่เพื่อทำตามใจของเราเอง แต่เพื่อทำตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงส่งเรามา และพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงส่งเรามา คือ ไม่ให้เราสูญเสียคนทั้งปวงที่พระองค์ประทานแก่เราไปแม้สักคนเดียว แต่จะให้คนเหล่านี้เป็นขึ้นมาในวันสุดท้าย พระเยซูได้ทรงชี้ให้เราเห็นว่า พระเจ้าประทานพระเยซูผู้ทรงเป็นอาหารจากสวรรค์มายังโลกนี้ แล้วพระเยซูก็ทรงชี้ให้เราเห็นอีกว่า พระเจ้าประทานผู้เชื่อทั้งหลายแก่พระเยซู พระเจ้าประทานพระเยซูแก่โลก และพระเจ้าประทานผู้เชื่อแก่พระเยซู เพื่อพวกเขาจะรับประทานพระเยซู โดยที่ไม่มีการสูญเสียผู้ใดไปเลย ทุกคนที่ร้องเรียกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอด และพระเจ้าทรงทำพระราชกิจในผู้เชื่อ เพื่อพวกเขาจะร้องเรียกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือหลักข้อเชื่อเรื่องการเลือก กล่าวคือ ประชากรของพระเจ้าคือผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ โดยไม่ได้ขึ้นอยู่กับความดีของพวกเขา แต่ขึ้นอยู่กับความรักของพระองค์ พระธรรมเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสี่ยืนยันหลักข้อเชื่อนี้ว่า พระเจ้าได้ทรงเลือกผู้เชื่อไว้ในพระคริสต์ตั้งแต่ก่อนทรงสร้างโลกให้บริสุทธิ์ปราศจากทิฏฐิในสายพระเนตรพระองค์ ประเด็นที่สอง การเป็นขึ้นจากตายของผู้เชื่อ เพราะพระบิดาของเราทรงประสงค์ให้ทุกคนที่เห็นและเชื่อในพระบุตรมีชีวิตนิรันดร์ และเราจะให้เขาเป็นขึ้นมาในวันสุดท้าย พระเยซูวางพระทัยว่าพระเจ้าจะทรงทำให้พระประสงค์เรื่องความรอดสำเร็จ และทุกคนที่เห็นและเชื่อในพระบุตรจะมีชีวิตนิรันดร์ ชีวิตนิรันดร์ไม่ใช่ประสบการณ์ในอนาคต แต่เป็นประสบการณ์ที่เรามีได้ในปัจจุบัน ชีวิตนิรันดร์ไม่ใช่ชีวิตที่ดำรงอยู่ตลอดไปเท่านั้น แต่ยังเป็นชีวิตที่มีคุณภาพดีที่สุดด้วย กล่าวคือ เป็นชีวิตที่สดใหม่ มีชีวิตชีวาและยั่งยืน เป็นชีวิตที่มีสายตาใหม่ จิตใจใหม่ ความหิวกระหายใหม่ มุมมองใหม่ รสนิยมใหม่ ความรักใหม่ ความหวังใหม่ และสันติสุขใหม่ ชีวิตนิรันดร์ไม่ใช่ชีวิตที่ได้รับการแก้ไขหรือซ่อมแซม แต่เป็นชีวิตใหม่ที่แตกต่าง ซึ่งความตายจะไม่สามารถรบกวนหรือทำลายชีวิตใหม่ได้เลย หลักการที่สาม พระเยซูประทานความอิ่มใจที่ยั่งยืนแก่ผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ หากเรายิ่งวางใจในพระเยซูมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งสดใสและอิ่มเอมใจมากเท่านั้น สำหรับผู้ที่เชื่อ ขอให้คุณลองสำรวจตนเองดูว่า คุณเชื่อวางใจในพระเยซูมากเพียงไร คุณยังไขว่คว้าหาความอิ่มใจจากที่อื่นหรือไม่ครับ สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม คุณต้องการพระเยซู และต้องการความอิ่มใจที่ยั่งยืนจากพระองค์ เพราะคุณไม่สามารถหาความอิ่มใจเช่นนี้ได้จากที่อื่น พระเยซูทรงเชิญชวนให้มนุษย์ทุกคนมารับความอิ่มใจที่ยั่งยืนจากพระองค์ และมีสันติสุขกับพระองค์ เวลานี้หากมีใครที่ยังมีความต้องการที่ไม่มีวันสิ้นสุดอยู่แล้วก็ ขอให้ท่านเชื่อวางใจในพระเยซู ผู้ประทานความอิ่มใจที่ยั่งยืนแก่ผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ครับ พระเยซูทรงเปิดเผยให้รู้ถึงความจริงอันล้ำค่า โดยตรัสว่าทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตที่แท้จริง ข้อความสำคัญคือ พระเยซูทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตที่ให้ความอิ่มใจอันยั่งยืน ขอเชิญสงบใจและอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรักและความเมตตา ขอบคุณพระองค์ที่ได้ประทานพระเยซูแก่โลกนี้ และได้ทรงเลือกข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ในพระเยซูตั้งแต่ก่อนทรงสร้างโลก เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้บริสุทธิ์ปราศจากทิฏฐิในสายพระเนตรพระองค์ ขอพระองค์ทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายแสวงหาความอิ่มใจที่ยั่งยืนในพระเยซูเพียงผู้เดียว และพร้อมที่จะทำภารกิจที่พระองค์ทรงมอบหมายให้สำเร็จ กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ